อง
ครับมาแล้วฮะ
มารายงานตัว
ได้กลับมาที่บ้านเก่าครับผม บริษัทที่ผมรัก มาแล้วฮะวันนี้
มาตรงเวลา
ตรงเวลา คิดถึงไง ไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย ช่างแต่งหน้า ระดับผู้การเนี่ย
คุณบริบูรณ์อายุเท่าไหร่คะ
อะไรฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเหมือนเดิมไหม
ตอนนี้เลยฮะเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะสติสตังค์เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
มีลูกหนึ่งคนแล้วอยากจะชวนลูกลูกและเมียมารายการ
ได้เลย
ไปถ่ายรูปนู้น
ไปเรื่องอะไร อยากอยู่เหมือนกันฮะ
นู่นไปถ่ายแม่มึงนะ
ไปก่อนชอบจริงๆครับ
ต้มยำไม่ใช่
ข้าวต้มยำฮะ
ไม่ใช่ตะกี้พูดว่าอะไร
อะไรฮะตั๊กพูดอะไรพี่
ข้าวต้มยำกุ้งกุ้งเป็นไง
ไม่มีฮะแซ่บฮะ
กุ้งเป็นไง
รสชาติดีฮะครบรสฮะ
กุ้งเป็นไงอ่ะพี่ปิดกล้องแล้ว
อะไรฮะ
ปิดกล้อง
อ๋อ ดีฮะ กุ้งแบบ ฟันแทบโยกอะเมื่อกี้เนี่ย จริง
อ๋อมีกุ้งกับไก่ใช่ไหม
ใช่ฮะ หางกุ้งนี่แบบแข็งมากเลยฮะตำเหงือกอะ
กุ้งฝอยป่ะ
ไม่ใช่กุ้งฝอย กุ้งในกล่องนี่แหละครับ
น่ะ
หยอกนะฮะหยอกนะหยอกนะ
น่ะน่ะน่ะหยอกหยอกหยอกคนนี้
หยอกนะครับ
แซวเล่นครับอร่อย
บูมอยู่วงการ
อ้าวข้าวอยู่
มาก
กี่ปีแล้วอะ
บริบูรณ์เลยฮะ อุ้ย ผมเจอกับพี่ส้มโอมาก็ตั้งแต่ผมประมาณ น่าจะ10ประมาณ10 13ใช่ป่ะ
สิบ
หลังลองตันแล้วแป๊บอะฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่13แล้วก็
ตอนลองรักตอนนั้นน่ะมาที่
อ่าฮะอ่าฮะ
หนังออกนะ
อ่าฮะใช่ครับ
อืมตอนนั้นอายุเท่าไหร่เอง
แล้วก็ มาเรื่อยๆลืมชื่อรายการแล้วเดี๋ยวนะ7
อืม 07ป่ะ
ใช่07โชว์ใช่ฮะใช่มาบ่อยอยู่ครับผม
อืมมาตลอดเลยเนาะ
07ฮะใช่
มาตอนเด็กๆร้องเพลง
ใช่ครับแต่พักหลังก็ไม่ค่อยได้มาเพราะว่า
อืม เพราะรายการไม่มีแล้ว
ไม่ใช่ฮะพี่ส้มโอฮะ
ทำไม ทำไม
เอ้า
ไม่ได้มาเพราะอะไร
พี่ไม่จ้างหนูไงพี่
บ้า
<laughs> หยอกครับหยอกครับผม
รายการไม่มีแล้วตอนนั้น
ครับผม นะฮะ
เนาะถ้ามีรายการอยู่ก็คงมากับ Believe
มาครับได้เลยฮะยินดีรับใช้ครับ
ติดตามช่อง YouTube ของตั๊กตลอดเลยอะชอบมากน่ารักมาก
นะ
Believe น่ารักจริง
เพจสร้างภาพใช่ไหมฮะ
ๆอืมสร้างภาพอืมใช่
ว่ารักลูกรักเมีย
น่ารักมากเลย Believe อายุเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้เลยฮะน้องก็18เลยพี่
18 18
ครับ18แล้วฮะ
18อะไร
อะไรครับ7 ขวบอยู่ครับพี่น้อง
ห่วงลูกไหมอะ
7 ขวบ อะไรครับ
ห่วงลูกสาวไหม
ผมไม่ค่อยห่วงฮะ มีแต่เมียฮะ
ห่วงเมีย
เมียจะห่วงมาก
อ๋อคิดว่าห่วงเมีย
อ๋อเมียไม่ต้องไปห่วงแล้วพี่ปล่อยเขาได้แล้วฮะ
ทำไมอะ น่ารักจะตาย
โตๆแล้วครับผมครับผม
ภรรยาเป็นชาวฮ่องกง
ไม่ใช่ฮะไทยใหญ่หรือเปล่าพี่
ฮะ
หยอก <laughs> หยอกมาเลเซียครับพี่
มาเลเขาก็พูดภาษาจีน
ครับ
ได้
ใช่
จีนใช่ไหมเป็นคนจีน
ใช่ฮะจีนได้หมดเลยฮะ
อืมแต่ตั๊กอะเวลาคุยกับเขาอะคุยกับเขา
ไทย อะไรนะ ภาษาไทยก็เริ่มจะเก่งแล้วเมียผม
ด่าเก่ง
สามารถจะด่าได้แล้วฮะ ประมาณนี้ฮะ
อยาก อยากจะชวนเมียมานี่มั่งจังเลยอะ
อะไรฮะ
อยากจะชวนเมียมา
รายการอะไรฮะ
อันเนี้ย
ฮะ
มารายการที่เขามากันเนี้ย ได้ไหม
เอามาทำอะไรอ่ะพี่
มากับ
ฮะ
เมียของ
เอามาด่าแขกรับเชิญหรือไง
อ้วน เมียอ้วนด้วย
อ๋อได้ได้ได้
ดีไหม
อ่า
เอออย่างนั้นอ่ะ
ได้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 
แล้วก็
ได้เลยครับ
อะไรอะดาด้าอะไรเงี้ยพวกเนี้ย
อ๋อได้เลยครับ
ดีไหม
ยินดีครับยินดีเสมอครับ
เออเขาจะยอมมาเปล่าอ่ะ
มาพี่เดี๋ยวผมโทรกิ้งเดียวให้เลย
ตัวเอง โอเค
ยินดีฮะ
ยินดีเลยอ่ะ
หาค่าเทอมให้ลูกอยู่ฮะ ครับผม
ตอนนี้ลูกไม่ได้หาค่าเทอมใช่ป่ะบิ
บิลีฟกำลังโต
อะไรครับ
ลีฟอะบิลีฟหาค่าเทอมเองป่ะตอนเนี้ย
อ๋อไม่ครับพ่อแม่มันนี่แหละครับผม
รายได้หลักเป็นของบิลีฟป่ะเพราะช่องบิลีฟอะ
อ๋อ รายได้หลักเลยฮะ
ช่องบิลีฟช่องบิลีฟ
ช่องบิลีฟนี่
อ๋อเจ้าของน้องครับผม
แต่เงินก็เป็นใช่ไหมเกาะลูกกินอ่านั่นแหละ
เกาะลูกกินอยู่ฮะ ได้ครับ
ข้าวผัดเป็นไงสรุป
อะไรฮะ
ข้าวผัดเป็นไง
เนี่ยเชื่อไหมเนี่ยเชื่อไหมพี่
เชื่อ
ข้าวกล่องเนี้ย2 ชั่วโมงแล้ว ยังกินไม่หมดเลย ถ่ายกูทั้งวันเนี่ย เออ คนก็หิวก็หิว
ก็จะเสือกว่าถ่ายกูอีก
เออแล้วข้าวต้มยำนี่กุ้งก็แข็งแข็ง คุณส้มโอ
จบนะจบนะ
เดี๋ยวจัดคิวมาให้
โอเค
นะครับ
โอเคจ้า
นะครับผมรักมากครับผม
รักมาก
พอแล้วครับ
นี่ครับ3
สาม มีการให้
อะไรอะ
4 5
ก่อน 4 5
จบแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อะไรอะ
อาจารย์มิกไม่ก็ฝากของมา
จานนี้ เอาเลยนะแจ็ค
นี่คุณหมอมิก
มาคุณหมอมิก
คุณหมอมิกทำให้
ก็คือคุณส้ม JSL นะครับ
อะไร
ไล่คุณหมอจริงกลับไปแล้ว <laughs> วันนี้วันไม่ดีนะเนี่ยวันนี้ สู้เลยพี่
อันนี้ขอไปลงคลิปเองได้ไหม
ครับอาจารย์
จานจาน จาน พยาบาลเขารอแกไม่ไหว
เหรอ
เขามีงานที่ผับที่เทคต่อไปตรวจ
<laughs>